ถึงรถมันจะทำให้เราเสียตังค์แต่มันก็ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง SM Review นะคะ และอยู่กับ Polly SM ค่ะ วันนี้นะคะ Polly ก็มีรถกระบะที่สาวกสายซิ่งไม่ควรพลาดกับเจ้าถนนอย่าง Isuzu D-Max All New Blue Power Spacecab 1.9S ปี 2021 คันนี้มานำเสนอค่ะ ไม่ควรพลาดยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฉันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันหน้าที่
คันนี้นะคะที่ลูกค้าได้ไปเลยก็จะเป็นโฉมปัจจุบันนะคะ และเป็นเจ้าของเดียวจากป้ายแดงค่ะ คันนี้นะคะคือโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ กระจังหน้า2ชั้นแบบนี้นะคะ สีเทามาพร้อมไฟหน้าแบบฮาโลเจนและไฟเลี้ยวด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานเลยนะคะทุกคน ด้านข้างนะคะ เสริมด้วยล้อแม็กแต่งซิ่งขอบ 18 นะคะ หน้าตื้นหลังลึก มาพร้อมกับยางใหม่อีก 4 เส้นนะคะ พร้อมชุดแต่งฝาครอบคาลิเปอร์สีน้ำเงินค่ะทุกคน คันนี้นะคะ ยางก็ใหม่รถก็ใหม่ไม่ต้องรออะไรเลยค่ะ
ชีบอกอยากได้กูเป็นผัวเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตรียมตอนที่ครัว
ด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมชุดแต่งค้ำซีบาร์หลบป้ายทะเบียนนะคะ ไฟท้ายนะคะทรงใหญ่มากค่ะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ก็จะมีไฟเบรกไฟถอยและก็ไฟเลี้ยวค่ะ
กูแม่งโคตรเอาแดกน้ำส้มกูแม่งโคตรเมา
ภายในนะคะยังคงให้ความใหม่และความเดิมนะคะ ทุกคนภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ เบาะนั่งเป็นเบาะผ้านั่งสบายเบาะนุ่มมากค่ะ และทัศนวิสัยในการมองนะคะ ทุกคนคือองค์ประกอบรวมๆคือดีมากเลยค่ะพวงมาลัยกระชับมือนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เครื่องเล่นนะคะที่รองรับ AM FM มาพร้อมช่องเสียบ USB และ AUX ค่ะ
ผมอะ
และเจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์กิโลวิ่งน้อยมากค่ะ วิ่งเพียง 22,000 กิโลแค่นั้นนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตรียมตอนที่ครัว โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชีบอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตรียมตอนที่ครัว
ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ทุกคนเครื่องยนต์ยังคงใหม่เอี่ยมนะคะ ยังไม่มีการดัดแปลงใด ๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 150 แรงม้า เร็วแรงประหยัดน้ำมันมากค่ะ สายซิ่งเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจกันแล้วหรือยังคะกับเจ้าคันนี้ค่ะ ขอแจ้งราคาก่อนเลยนะคะ ราคาขายถูกมากเพียง 559,000 บาทแค่นั้นค่ะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ วันรับรถชำระเพียงค่างวดล่วงหน้า 1 งวดนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ เคสอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอสภาพใหม่มากและยังได้ชมปัจจุบันด้วยนะคะ ขอเน้นย้ำนะคะว่ารถออกมาแค่ปีเดียวแค่นั้นค่ะ และพบกับพอลลี่และ SM Review ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฉันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันหน้าที่เตะตอนที่ครัว เครื่องกูแรงมึงก็มาแซงเธอลองเช็คช่วงล่างมึงก็ฟักแฟงรุ่นนี้บอกมีเงามึงก็ตักแตงถ้ามึงไม่รักเมียมึงมาให้กูรักแทงถ้ามึงข้องใจก็มาเช็คดูที่มึงแสบตาเพราะว่าเพชรกูคิดว่ามึงเท่ทำไมเก๊กคูเห็นหน้ามึงก็ปวดขี้ครับเป็นเลสรูมที่มึงได้ข่าวเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า JV เป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามาแค่มีเช็คดาวพวกมึงไหวหรือเปล่ากูไม่ไหวคอแห้งให้กูขอน้ำเปล่า ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอ่ะ ดาวรถไป200,000ได้ผิดตีไปของแถมผมอ่ะ ดูเธอ move like that อยากจะเข้าไปกระแทกผมอ่ะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ยโอ๊ยกูปวดหัว
สนใจติดต่อได้ที่เพจบริษัท SM Auto อำเภอศรีบุญเรือง หรือโทร 042 353 338 081 822 2411 หรือ 093 242 1338 เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทและทางธนาคารกำหนดนะคะ ขอบคุณค่ะ
แดกน้ำส้มกูไม่โคตรเมาเอ้ยกูไม่เอากูไม่เอาดมปงดมแป้งอะไรกูไม่เอา กูบอกไปแล้วกูไม่เมาเจอด่านตัวกูไม่เป่ากูไม่เป่า เชียร์จะทำคอนเทนต์และ